เขาเตรียมรับแขก บ้านแขกเมือง
ท่านรองครับมันมีกระแส สักครู่นะครับ ท่านรองมันมีกระแสดราม่าเรื่องปรับครม.เยอะเนี่ยมันจะกระทบภาพลักษณ์ของครม.ชุดใหม่อะไรเงี้ยไหม ท่านปานปรีก็บอก
ไม่หรอก ก็ โปรดเกล้ามาแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
ดูหน้าตาครม.แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ท่านนายกก็ ต้องพิจารณาเป็นอย่างดีแล้วนะครับครม.ก็ต้องถือว่ายังอยู่ภายใต้การนำของ นายกเศรษฐาทวีสินนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรี ทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไป ทำนโยบายที่ ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนให้สำเร็จ ให้เร็วที่สุด นั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะฮะ
แต่มันมีบางตำแหน่งที่ถูกประชาชนวิจารณ์อยู่อย่างเช่นตำแหน่งของรัฐมนตรีท่องเที่ยวตรงเนี้ยค่ะ
แต่ก็มีปัญหา
ว่าหน้าตาอาจจะแบบว่า เป็นการสลับเก้าอี้กันไปหน่อย
ก็ เราต้องเคารพ การพิจารณาของท่านนายกรัฐมนตรีและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาแล้วทุกอย่างต้องจบแล้วมันจะไปวิพากษ์วิจารณ์ทำไมอ่ะ
ที่ถึงปัญหาตอนนี้คือรัฐมนตรีต่างประเทศลาออกปัญหาแบบนี้
ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับนะครับ ก็ท่าน ปราณปรีท่านก็ให้เหตุผลทุกคนมีสิทธิ์คิด เป็นตัวของตัวเองได้หมดแหละท่านก็มีความคิดเช่นนั้น เมื่อเช้าก็ได้คุยกับท่านแล้วนะครับ เมื่อวานก็ไป ติดต่อท่านไปเพื่อ จะสอบถามแล้วให้กำลังใจเพราะตอนหลังทำงานใกล้ชิดกันนะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้รับสายท่านก็โทรกลับมาเมื่อเช้าท่านก็ได้ให้เหตุผลตามที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่าน
ว่าตำแหน่งรองนายกก็มีความสำคัญในการทำงาน
ก็ทั้งหมดต้องเป็นการตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่ง ถ้าเราเป็นคณะรัฐมนตรีเราก็ยัง ก็ถูกแล้วถ้าเรา ผมว่าก็ต้องแสดงความชื่นชมนะถ้าในเมื่อท่านมีความคิดว่าท่าน ไม่ควรจะถูก ไปเหลือตำแหน่งเดียว ท่านก็แทนที่ท่านจะ อยู่แล้วก็ ไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าทำงานไม่เต็มที่ท่านก็ แสดงสปิริตลาออกไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชมเชยนะครับ แต่ต้องไปถามท่านเนี่ย ถามผมไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกัน <coughs> นะโอเค